ขึ้นมาเสร็จสวยจะว่าสิแล้ว
เดินมาแล้ว สบายดีพี่น้อง น้าสาวเจ้าคืองามแต่มื้อนะ
เข้าโฮมกับปิดเนี่ยก็ว่าตะบ้างามเด้รถกั้งอยู่ประจำ
คือยันดำ
อันโซ่เกลื่อนนะทั้งหลังนะเบิ้งแน่ผู้
หันหลังแหน่น้าสาว
สวัสดีค่ะ
น้าสาวหันหลังให้หันหลังให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่พุ่น น้าสาวข่อยงามบ่พี่น้อง
คารามาเกี่ยวข่าวซอยผู้เขาก็จนช่วยเลย มานั่งถ่ากินอัน
จะไปว่าสิมาเกี่ยวข้าวบ่
มากินข้าวเพ้นบัสอะ
เกี่ยวแล้วเบิดล่ะ เขาเกี่ยวแล้วเบิดล่ะ
มึงบอกว่ามึงมาฉลองเกี่ยวข้าวแล้ว
บ่กลัวกัน
กูมาแล้วยังบ่แล้วอยู่ ตอนดูเร็ว
อันนี้ก็ยับไปนี่เฮ้ย
โอ้กูก็ปวดกระตุกกระโตนี่
เนี่ยโลกงอกอันนี้ พวกกระตุ้นกระตัวพะเล่นกันมาเห็นหยัง
เออเออ เพื่อไปเอาค่ากล้องมาบ่
บ่ อยู่บ้านตุ้ยตุ้ย
ยังคือข่าว
<laughs> ขากล้องนี่คือถิ่มอยู่บ้านตุ้ยตุ้ย
ฉันว่าฉันลืม
ซื้อขากล้องให้น้องแหน่ เจ้ศรี ซื้อในไส
โอ้ยมันตั้งไว้อยู่ในถาดไม่ใช่กบน่ะ
<laughs>
กระทาย
ไปตั้งไว้หยังอยู่น่ะ
ตั้งทายมันนั่นแล้ว
<laughs>
ทันบ่
ที่ประจำเพิ่นบ่ ที่ประจำเพิ่นอยู่หั้น
สวัสดีพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ
คิดฮอดกันดีดีนะสู
กว่าจะมาแล้วก็นั่งซีนอยู่บน
อันนี้กา
ว่าวนั่นคืออยากหึงเลยสุ
อันนี้ก็จะอีหยังอันกับละสาวเฒ่าบ่นี่นะบอก
<laughs>
อัน
ฮะ
น้าสาวอิหยังติดมือเจ้า
ใส่
ว้ายนั่นก็อันนั้นติดมือ
ไหน
อิหยังติด
นั่นก็นางมันติดมันใส่
อีซี
<laughs>
มือนั่นไปล้างมือแน่
กูหูอยู่ว่าพี่อ้ายนั่น
อิหยังติดมือเจ้าน้าสาว
ไปล้างมือนั่นเบิ่ง
เจ้าเจ้ากินข้าวเจ้าได้ล้างมืออยู่บ่น่ะ เจ้าได้ล้างมือบ่น้าสาว
นั่นกัน นั่นนี่ก็ยังอยากจับอุ้ยอันเยืองด้วย
เบิ่งนี่กว่าโอ้ย
เฮ้ยเบิ่งนะ ไปรถเห่าที่รถงอกอันนี้จะติ่ง
แม่นบอก จะแม่นเลยบอกคือกับบอกคือกระดอก น้องนุ่งได้นี่นะ
ลงห้ายังมึงโซ่ล่างมัดมึงเบิ่งแน่
น้องนุ่ง <laughs>
นั่นเขาสิอยากขี้เกลื่อนมึงนั่น
เสื้อกูไม่เป็นแล้วนี
อันนี้ก็มากแท้ๆขี้กากขี้เกลื่อนนั่น
่
น้าสาวเจ้ากินข้าวแล้วบ่
โอ้ยก็แค่น้าสาวซื่อซื่อดอก
เจ้าเจ้ากินข้าวมาแล้วบ่น้าสาว
ยัง
โอ้ย
น้า
เนาะเจ๊เจี๊ยบ
บ่ บ่ทันได้กินข้าวกินปลาแต่ว่า
มันกินพาเวนมาแล้ว
ก็
บ่ทันกินข้าวกินน้ำมาแม่นบ่
เจ๊เจี๊ยบ ก็แค่พี่อ้ายกับนั่น
โอ๊ย ข้อยสิบ่ข้อยสิบ่ไปต้มไก่มาให้กินบ่น้า
น้องเฉยๆ
โอ้ยอย่าไปต้มเปลืองไก่เขาเด้อ
สาว ข้อยสิบ่ไปซื้อ
ปลาแดกในไห้น่ะมีนั่น
ไก่มาต้มให้เจ้ากินบ่น้าสาวมื้อนี้ โอ
ปลาแดกในไห้น่ะมีมากินติล่ะ
้ย
นี่แหละนะนี่ก็ว่าพี่อ้ายกับน้อง
พี่อ้ายจะมีหยังกินบ่มัน
อั่น
<laughs>
พี่อ้าย
โดย
เออมึงจะลกตัวอะไรเส้นติล่ะ
พี่อ้ายพี่อ้ายลงไป
สิมาลงเงี้ยหัวกูนี่ มึงใส่กูเอิ้นอะไรสั่น
เอ้ย
เอิ้นอ้ายสิเอิ้นได้ซั้นเนาะ
โอ้
เพิ่นก็ในนามเอื้อย
เว้าแล้วคือจะหึงนี่แหละเดี๋ยวนี้
เจ้าจอดรถไว้อยู่ไสน้าสาว
อยู่เฮือนพู้นแหละมาแล้วก็
มันจะจอดมันจะใส่ไก่มันจอดกว่ามันอยากย่างกันว่ากันมันย่างกว่า
แม่นบ่ มื้อวานไผไปส่งเจ้า
มีไผเข็นเมื่อฮอดเฮือน
ย่างขึ้นมาบ่
เอารถอีเฒ่าแล้วมาแล้วก็ตายอยู่กลางทางเมื่อยตาย
เดี๋ยวว่าย่างขึ้นมา
เถ่ามันเถ่าพอๆกัน
<laughs> พอๆกันกับรถ <laughs>
รถกับคนจะไปสิไปก่อน
เจ้า
เลียวเลียวว้าวดู
<laughs>
ผู้ใดใจดี
อืม
ซื้อรถให้เจ๊เจี๊ยบด้ว
คอมเมนต์เข้า
ย
คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าใครมี เอฟ ซี คนไหนใจดี ผู้ใหญ่ใจดีซื้อรถให้เจ๊เจี๊ยบหน่อย
รถก็เอารถอันนั้นนะรถเข็นค่ะ
อือฮึ <chuckles>
นี่บ่ เอาอันนี้บ่
จ้า
นี่ <laughs> ไผสิเป็นคนอยู่ <laughs>
อื มอีนี่สังคังมึงนั่นลายอลีลอ
มันเริ่มเป็นแล้วบ่
บาปย้อนหยังบาปย้อนไปกินแมวอยู่วัดนั่นแหละอีห่ามึงเอ้ยนี่นะเบียดหัวสูงเลยหัวดอยๆลงมาแน่หัวดอยๆนี่ก็จะดอยดอยมันเบิ่งดอยมาหากูพี่
โอ๊ย นอนโลดเจ๊เจี๊ยบ
ดอยลงทิศตะวันตกพุ่น
นอนลงนี่แต่พี่นอนตะเวนตกทางพี่
อืมตะวันตกนกเขานอนพุ่นดอยลงพุ่นหัวมึง
น้าสาว
จักอีหยัง
โอ้ยมันคือดีเนาะอยู่ดีๆเนี่ยนะดู
อุ๊ยเจ๊เอ้ย มึงอย่าโพดอย่าโพดอะไรสิน้องนุ่ง
เข้าใจอยู่ดอกกูรู้อยู่อันนี้ใส่เลยสันดานมึงนั่นคันผู้อื่นกูก็บ่ปานใดดอก
กูก็ฮู้จักอยู่
มึงน่ะ มึงน่ะเฒ่ามัน
อ้ายซ้ายก็ได้
เฒ่ามันก็บ่ได้อยู่สมเฒ่านั่นสำรอมปอมปีนั่นเลี้ยนั่นเลี้ยลิ้นอยู่ลาบลาบอยู่
กูสิกูสิถ่าเอาน้องลาพูดแล้วติดต่อน้องแล้วให้กู
โอ้ยกูคนหัวลุกเด้
เจ้า เจ้าสิได้เป็นน้องไผ่ข้อยแล้วเด้อน้าสาว
แต่ซ้ำกูนี่ก็ย่าที่ชอกตายแล้วอีห่ามึงบัดมึงไปพันสิบ่ม้อยลงบัดเดียวรถบ่
กูก็งามกูมึงเนาะ
โอ้ยในใจนอความงามน่ะบ่
เฒ่าก็จัก
มึงอย่าเฮ็ดหัวสูงไหลก้มลง
เจ้าอยากเป็นอยู่บ่น้องไผ่ข้อยอะ
เฒ่าเฒ่าก็อย่าแล้วกูเอาใจไม่ง่ายกูเด้
บ่น้าสาวเจ้าอยากเป็นน้องไผ่ข้อยอยู่บ่
มึงจะเอาหยังเอาใจแม่ย่า
เรื่องของกูกูบ่บอกพวกมึงดอก
<chuckles>
มึงเฮียนมนต์ใหญ่บ่
โอ้ยแม่ย่าฮักแม่ย่าลงจะเลิกกันได้เป็นพระ
มัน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 
เกี่ยวข้าวก็เก่ง
เกี่ยวเข่ากับเกี่ยวเจระทิพย์สอบ
เกี่ยวข้าวก็เก่ง ดำนาก็เก่ง รถก็ รถไถก็ขับเป็น
ได้จักสอบข้าวปีนี้นะ
ร้อยแปดสิบนางวะ
จ้า
ได้ลายกว่าปีกายอยู่ได้
ปีกายได้เท่าใด
การได้ร้อยสี่สิบกว่าบ่
แต่ปีกายนี่ก็ยังได้ลายนะ
เลิศ อีโอ
โดย
อั่น ปั่นข้าวแล้วก็เราก็ลงไปเรือนนางแต่ว่าเนาะ ฉลองแล้ววะเฮ้ยได้ข้าวหลาย
คันสั้นเจ้าก็ไปยั่วมันขายนะขายเข่าก่อน
เขาฉลองแล้วพอแห้ง
เด้
<coughs>
อ จุข้อยบ่ทันได้ฉลองนำเด้อ
ก็ย่าแล้วเธอบ่ได้มาซอยฉัน
เออ ไปบอกกันแล้วก่อน
กูได้ประธานได้กูไปช่วยได้กูประธานได้นะ
ก็ย่าหัวมึงหนีขึ้นมาก่อน
เนาะ น่ะ
โอ้บัดสิว่า
ดูสิ ขณะผู้
เกี่ยว
เอ้า
ไปซอยก็ยังบ่ได้
ข้าวแล้วสิไปฉลอง
ฉลองได้ข้าว
บ้านเจ๊เจี๊ยบเด้อพี่
เมื่อวานเมื่อวานเฮ็ด
หลาย
น้องเด้อสิไปฉลองกัน
ให้กินปลาบาเลยคือมากินหมูกระทะเพิ่น
ฉลองเจ๊เจี๊ยบได้ข้าวหลาย
กินหยังดิโอ
มึงกะคันคันมึงหูจักความมึงกะ
กินหยังล่ะ
กินหยัง
อันนั้นแต่ว่า
กินหยังดีล่ะ
กินหยัง
น้าสาวเราสิกินหยังดี
ว่าจะไปถามเขามันมันสิกินยังได้เด้อีนี่นั่นแห้งมันจะบ่มีสิเกี่ยวสิหยำเลย
แล้วแต่พี่อ้ายกินหยังก็ได้
โอ๊ยน้าสาวมุดครบจะได้
โอ้ยคนมันตายแล้วนะนั่นมันก็เปื่อยออกนั่นนะ
โอ้ยจะแม่นมึงได้เนาะ
<laughs> จักหน่อยก็เกี่ยวบาดขาโอ๊ยน้าสาวเอ้ยเอาออก
บ้าแล้วมันสิเข้าบ่เกี่ยวนะสิฮัก
<laughs> เจ้าคืองามน้าสาวมื้อนี้
จะเอาตาใดเบิ่งดิเยืองดิ
ข่อยงานมันจะโดนแล้วพี่อ้ายโอ้ยเจ้าบ่จะ
แม่นบ่
เจ้าบ่ติดต่อหาข่อยเนาะตะกี้น่ะบัดไปโลงอีหน้าพีพีนี่
จะแม่นมันงามน้ำตายได้ยากเลย
ตา ตาข้อยบ่ถึงของห้างอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วก็จะเน้นเห็นแต่ผีงามเนาะโอ้
บ่เห็นพี่งานได้จั่งใดมึงเมียเนาะ
ฉันน่ะงามฉันงามมาเลย
อ้าเขินดิ
ฉันงามได้
งามคนละแบบ
อืม
งามคนละแบบน้าสาวข้อยก็งามแบบหนึ่ง
ไผเนี่ย
งามแบบใดนี่
เนาะน้าสาว
เจ้าพิจารณาเบิ่งดีๆดูงามแบบใดนี่
นางสาวไทยแหม
แบบบัวเขาพี่เตอร์ลงโซฟกักๆนี่นะ
<laughs> เสื้อผ้าหน้าผม
ก็ซ่าสิบ่ได้เดือดร้อนหลักฐานมันก็มีอยู่
ก็สร้างลาให้ลาวเนาะ
อืม
หายใจบ่ออกบอกจันเจ้ยลงศพ น้องบัวท่าติดต่องาน
ข้างหนึ่งก็ถือยาดม
ศูนย์เก้าแปด
ข้างหนึ่งก็ถือยาหม่อง
หกเก้าสามสามข้างหนึ่งถือยาดมข้างหนึ่งถือยามองโอ้ยข้างหนึ่งถือยา
เจ้า เจ้ามักมีแขวหรือบ่มีแขวน้าสาว
ก็มักมีแขวแต่ว่าเนาะโอ้
เสียง
เสียงหัว
โอ้ ย
เจ้ามักมีแขวบ่
ก็มักมีแขวแต่ว่า
เราก็ต้องหารุ่นที่บ่มีแขวในลาว
ลำไย
เรียบร้อยลำไยเห็ด
ลำไยเขาลุ้มฉัน
โอ้ย
เขาลุ้มฉันนี่มาซอยฉันดู
เขาจะ สาวใหญ่
ถอนงอก
โดนถอนงอกกลางทุ่งนา
อืม
ถอนงอกเจี๊ยบๆแล้วนะฮะ
อืมว่าจะเป็นลายเด้
พรมันคือมาแต่เช้าแท้
เกี่ยวข้าวซอยก็ได้เกี่ยวน้อยหนึ่งพี่น้องเออเพิ่นตัดเบิดแล้วมีแต่ถามมา
เอี่ยมาลานะเพิ่นโทรมาว่ามันเกี่ยวแล้วเหรอพ่อครัวยังกูบ่ทันแล้วดอกอ่านบลาเอ้ยปีหน้าจะมาเสี่ยวซอยเด้อกูว่า
พี่นาจังมาเสี่ยวซอย
เอากระยานบ่ทันนะก็สิมาซอย
มันคือคืนจากมาซอยกูทั้งเทื่อแท้
จังหวะ
บ่มันมันมีเลสไนอหย่างอีนั่นนะกูถ่ากินยาแก้อักเสบจนมันยุ่มขึ้นเลยเดี๋ยวนี้นั่นยังบ่เอามาให้กูอยู่
น้าสาว
ได้หรือว่าเสียอยากอยากคุณนะ
น้าสาว
เออ
ของฝากเจ้าใช้ดีดีแหม
เด้นะของฝากมาใส่ดีๆ
แต่ว่าเมื่อคืน
ได้รุ่นใด
ของฝากจะใส่ดีๆเลยน้องสาว
เมื่อคืนเนี่ยว่าใส่บ่ได้
ใส่รุ่นใดรุ่น
ใส่หุ่นใส่
ฮะ
รุ่นปุ้มปุ้มนะบ่
รุ่นห้องตาย ใส่รุ่นห้อง
แมน
บอก
ตาย
เจ๊เจี๊ยบ
เป็นอะไรเพิ่นบ่ฮ้องจ้าบ่
โอ้ยได้เหรอ
แม่นอี
เจ๊เจี๊ยบ
ฮะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ใส่บ่ได้ของเจ้าเอามาให้นั้น
อุ้ยสิพิษใส่บ่
เออ
โอ้ตายแล้ว
น้อยอีห่ามึง
น้อยโพดว่าซั่น
ถุงยางน้อยบ่
เออ
บัดนี้กูเสียถุงกบเก็บมา
ไอ้ว่าจังสันก็เอากระสอบปุ๋ยมาโลด
เขาเจ้าสิบ่ใส่ เขาเจ้าจะเล่นทำลูก
เจอถุงกอบเก็บ
กูบ่ได้ใส่กูอยากได้ลูกย่ากูอยากได้หลานสาว
โอ้ยบ่ซะซะซะมึงอย่าเอาเด้สิ
เอาเป็นหยัง
กูย่านมันบ่สมบูรณ์เลย
<laughs> เป็นอะไรจังสิบ่สมบูรณ์
มดลูกเจ้าย้อนเลย
ผัวก็ยังน้อยอยู่มันน่าสิสมบูรณ์อยู่
นี่บ่ มดลูกเจ้าย้อนมันก็เลยบ่ค่อยอยากสิสมบูรณ์
เนาะพี่น้องถึงเมียสิเฒ่าแต่ว่าผัวยังน้อยอยู่กันลูกก็ต้องสมบูรณ์เลยเออฉันสิเอามาเทละคอกโลดลิโอว่าสิเอาสิบคน
ต่อแข้งต่อขาเฮ้ยให้มันสมบูรณ์แต่ว่า
ลิโอว่าสิเอาจักสิบคน
ไว้บริโอ
มันสิได้สิบจังได้ตื่นมายามเช้าว่าแท้งอีกแล้ว
โบเด้อไม่นะไม่แท่ง
เช้าสองแรงสองบอ
ไม่แท่งนะ
สอดสองแรงสองสอดสองแรงสามเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งถอนงอกเมาม้อยกันไปซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ยแล้วแล
เมื่อคืนน่ะเมื่อคืน้น่ะฉันแอบเบิ่งอยู่ฉันบ่คอมเมนต์ค่ะ
ว คอมเมนต์แอบไว้ได้
แอบเบิ่งเธอสิว่าแนวใดกันไง
มันขี่มึงนั่นอีสา
ฉันแอบเบิ่งจนจบค่ะ
อีสามึงนั่นอีเถ่า
บ่
อันนี้คอมเมนต์เลยจ้า บอกให้หอมแก้มคือบ่หอม
โอ้ยบัดปิดกล้องผัดว่าสู
หอมบ่
ซ้ำสิกืนกูกิน
กูบ่เชื่อดอก
เออ
พันกูโอ้ยซ้ำงูเหลือนกินหมา
ก็อยากเห็นตอนนี้เมื่อคืนขอยบ่เห็น
ของ เห็นแล้ว
เจ๊เจี๊ยบ
หืม
แล้วเขาจะหอมกันอยู่บ่
หอม
บ้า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 
หอ
จะเบิ่ง
มเป็นยังสิบ่หอม
แสดงว่าจะเบิ่งก่อยบ่จบตี
ขอยเบิ่งว่าจบขอยอยากหลับยังว่าขอยกินยาแก้ปวดขอยปวดแขวแล้วขอยก็นอน
อืม เสร็จจากไล่สดมึงหูบ่ว่าเกิดหยังขึ้น
โยคือ
จะกรีดหยังเดี๋ยวนี้นะ
น้องนุ่งก็บ่ได้นุ่งแล้ว
ตีกันบ่
ตีกันบาดนี่ไฮโกโก้
เจ้าบ่ให้หึเขาว่าเจ้าให้นะเมื่อคืน
เอาเฮาก็ต้องน้าสาวเอาของฝากมาให้ทั้งที่เนาะ
ให้ดังเยอะ
แหงไห้แหงตี
บ่ให้ดังอยู่
โย แถวหมู่นั่นน่ะบ่ได้รับได้นอนอีหยังโอ้มาเคลียร์เห็นหยังเดี๋ยวนี้มื้อแลงก่อน
สะกิดอยู่นั่นแหละบ่
จะคิดอยู่หั่นแหละ
เจ๊เจี๊ยบจัดการเจ้าสะกิดอยู่
กะจะได้ผมเป็นผัวฉันเว้ย
ว้าวน้ำพี่น้ำน้องคุณจะสิมาสะกิดข้อยเฮ็ดหยัง
แค่นี้นะก็ยังหึงเลยเฮ้ยจะไปเฮ็ดนางหลาย
ก้มหน้าชุบงูบชุบงูบอยู่แล้วเคินน่ะ สิเขินนี่อ่ะก็เว้าความจริงออกมาเลยบ่ได้มีผู้ใดนี่น่ะอยู่กันสองคนนั่นน่ะซุเจ้าน่ะ
จะไปจะมาหึง
มันบ่ได้แม่นเรื่องนะอายเฮ
เอ้อ
ย อิหยังก็เว้าให้เขาโลดเขา
อ่ะเมื่อใดมึงสิจบคลิปน่ะบ่
จบเฮ็ดหยังสินั่งเว้ากันอยู่นี่เว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าเมื่อคืนเกิดหยังขึ้น
งอกยังถอนบ่แล้วเลย
มึงบ่คิดว่ากูสิอยากถ่ายแน่บ่
เอ้าอยากถ่ายพอบ่เปิดมาแต่เฮือนผู้
เปิดได้กูยังว่าบ่มีขากล้อง
มีขากล่องก็ยากกว่านี้ขากล่องหมู่
ซื้อให้น้องแน
พอแล้วเอาไว้ครึ่งหนึ่ง่
ไปสิ
เอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วหยัง
ข้าวนั่นตัดแล้วแล้ว ยังรอแต่กู้มืออื่นสิกู้ให้เบิด แล้วก็ปั้นพร้อมเลย แล้วก็ขาย ซื้อโทรศัพท์ให้ผัว ว่าสั้น เอฟ ซี กับว่าเจสีซื้อโทรศัพท์ให้ผัวหน่อยเสียใจค่ะ มาต้องตบมือ มาต้อง
ใครอยากได้
จะเว้า
ตบมือ
โทรศัพท์ต้องหอมแก้มเมีย
เลยได้ จะเว้าเลยได้นี่อยู่ในคลิปนี่จะเว้าเลยได้
บ่บ่หอม บ่หอม
ยินบ่ ใครอยากได้โทรศัพท์ต้องหอมแก้มเมีย
บ่ต้องหอมเมียน่ะเมียหอมผัวก็พอ
บ่เขาอยากเห็นผัวหอมเมีย
เราเว้าเลยเด้อเราว่าชื่อโทรศัพท์ให้ข้อยพี่น้อง
อืมทาแป้งไว้ทาแล้ว
แคปเสียงเราไว้โลดพี่น้อง
โอ้
ยันเหม็น
ทาแป้งอะไรได้ ไปแต่ไปแต่หอมบ่
หอมเลยหอมเลยอยากได้โทรศัพท์ใหม่ต้องหอม
อืมเอาสิ
เอาส
ตอนหน้าประสาทสีอันหลวงลาย
ิ เออ
เอาสิบ่เนี้ยนอนจุผู้อยู่เลย
อืม
โอ้
ฮะ
โหเนี่ย
อ๋อเหรอ
กูน่ะท้องกูยัง
หอมแน่ผัว
พูน
โต
ก็ได้
อีผู้ย่างน่ะ
<laughs>
มันออกมาห้องอยากแล้ว อีดวง อีบุญดวงอีดวงค่ะ
ก็บ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวมายังน่ะสาว
ยัง
แม่นบ่น้ำล่ะกินยัง
น่ะกูบ่ทันได้กิน
คือไปแบกกินน้ำขี้ซีไปแข่งเฮือนนะ
เบิ่เลยนั่นน่ะนะ
เฮ้ยบ้าได้เขาดูดแล้วเลย
ยังอยู่
มาดู สองหลอดโห
เนี่ยซ้ำรอบปอมปีกทับ ของไฟของไฟของมัน หาได้มึง
มึงเว้าเรื่องหยังเดี๋ยวนี้กูเว้าเรื่องน้ำ
ไปหากิน มึงอยากกินน้ำมึงก็ไปกินอยู่ข้างโอ่งผู้
เอียงกระโยงจะแต่แนวเดียวอุ้ยขนาดว่าบ่เคยมีผัวกับโพดกับโพ
ห่วย
ออกหน้าออกตา เฮ็ดหยังมันคือบ้านคือหมู่แหน่
ขึ้นมาคู่มือคู่มืออันนี้ก็จักสิแซดมันขึ้นมาหยังข้อยก็มึงบอกว่ากับนี่เป็นเวลาส่วนตัวนี่เอามันขึ้นมาเฮ็ดหยัง มากก็คือนั่นนี่เลย
เอา มีน้าสาวก็คิดฮอดน้าสาวมันสิเป็นหยัง
มีผัวเทื่อเดียวกาเนาะ
ขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้าเฒ่าเซ็กเลขสิ
กูผู้มีสิบเทื่อกูก็ยังบ่ได้เห็นว่าป่านนี้
ก็ยากแล้วก็บ่ได้เห็นนำ ขั้นขึ้นมาก็มาเห็นหน้าเฒ่าเซ็กเลขใส่อยู่
เฒ่าอยู่ไส
เท่าก็ยังเฮิงกูอยู่
โอ้เฒ่า
ขี้หูน่ะก็ลืมๆอยู่บ่มี
แม่นบ่พี่อ้ายเบิ่งให้ดู
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเด้อ
โอ๊ย
อืมน้องเจ้าน่ะไปตะกินคิวนี่ก็เนาะ
แต่คุณที่ล่ะ
โอ้ยขี้เดียดได้บัดนี้ เฒ่ามึงไปหาเวียดเลยเด้อ ไปหาเวียดสาดน้ำเขาให้เลยเด้อ
บ่ได้ไปเห็นให้มันแค่ให้เติงเลย
ก็จะคบกันไหมเนาะ
เป็นหยัง เป็นหยัง นานๆที่น้าสาวมาหาบ่ได้เห็นหน้าเลาง่ายง่ายใด
มันเฒ่าก็คอยจะไปบอกนะมันเจ้าสิมากมันเจ้านะมากของเฒ่าๆนะ
แล้วก็ละมักสาวเฒ่าก็เฒ่าเฒ่าจริงใจ
เฒ่าก็งามคือเก่าเนาะ
มี เอฟ ซี ก็ว่าเจซีนะฮักเขาแฮงบอกเอากระเฒ่าเนาะพี่น้องก็สิฮักแต่ว่าได้ผัวน้อย ก็หลงก็บ่ได้หลงได้จื้ออยู่ แต่ฮักบ่ฮัก
สาวเฒ่าก็บ่าววัยทีนด้วยนี่นะ
ปีนอายุลงไปหาบ่ได้ นอกจากตายแล้วไปเกิดใหม่ แต่ก่อนตาย
มันก็เสื่อมบ่ได้บ่
มึงสิเอากะลงสีหยัง
สีชมพู
แรงมาก
แม้แต่ลงก็ยังสิเอาสีชมพูโอ้ยพี่น้องคะ
ตายยังอยากงาม
ไว้ซ้ำนี่พอซะก่อนนะคะบริวารได้เบอร์ยังดอกเฮ็ดใส่นางเฒ่าซื่อๆขึ้นมาสำรอมปั๊มปีกพี่ไอพี่ไอตั้งแต่เมื่อวานนี่ อ้างทั้งใจน้ำนางปล่อยให้นางมาสำรอมปั๊มปีกต่ออีกก่อนนะคะเดี๋ยวจะคลิปเลยพี่นางวงเงินเต็มแล้วบ่
เพราะท่านได้จะคีบอยู่เดียวนี้นั่น
ว่าไหนนางไปปักซองไปเวนเพิ่มวงเงินมาสงสัย
เงินกระเบิดเดี๋ยวนี้นะ
ไปเปิด ไปเปิดไป
อย่าเว้าแห้งกูบ่ได้ยินเงินเบิดกับกูบ่ได้ยิน
เติม เติมให้กูเร็วๆสีเติมให้กูนะ
บ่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  ไปแล้วพี่น้องคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะขอบคุณขอบคุณ
สีเติมให้กูนะสี
พี่น้อง เอฟซีบ่สุขคนเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อย่ามาสอนะเฒ่า
เติมกูแน่
เงินหมดก็สิมายากกูนี่บ่แม่นแม่มึงได้
คนเจริญ
พูดไปคอนะแม่กบผู้จุทาง
เติมกูแน่
เอาก็เป็นเอื้อยเนาะคอนะพี่อ้ายนี่ก็ได้
ยาย